สวัสดีครับ จะมาแนะนำใน วิธีการเปลี่ยน ไส้กรองโซล่า น้ำมันโซล่านะฮะไส้กรอง ก่อนที่จะถอดตัวนี้ออกนะฮะก่อนที่จะถอดตัวนี้ออกต้องถอดสายปลั๊กตรงนี้ออกก่อน ถอดสายปลั๊กตัวนี้ แล้วก็นำไส้กรองออกมา นำไส้กรองออกมาไส้กรองจะอยู่ตรงนี้ครับดำมากเลย ดำมาก ไส้กรองออกมา ทีนี้ ต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะต้องปล่อยน้ำมันออกก่อน แล้วค่อยใส่เข้าไป ส่วน ผมจะแนะนำเป็น2อย่างนะฮะน้ำมัน power น้ำมัน power เนี่ยทำงานตลอดจะร้อนแล้วก็จะดำ ตรงนี้เป็นท่อดูดนะครับ ดูนิ้วนะฮะตรงนี้เป็นท่อดูดจากกระปุก วนกลับมาตรงนี้ ท่อนี้เป็นท่อวนกลับ วิธีการเปลี่ยนที่จะไล่ความสิ่งสกปรกจากน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมัน power ต้องถอดตัวนี้ออก ถอดตรงนี้ออกแล้วก็เอาท่อตรงนี้มา สวมใส่ขวดนะขวดลงไปข้างล่างสวมใส่ขวด พอสวมใส่ขวดก็จะได้ สตาร์ทเครื่องแล้วก็น้ำมัน power ก็จะมาอยู่ในขวด ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้มันออกมาหมดเลยสิ่งสกปรก แล้วค่อยมาต่อท่อตรงนี้คืนแล้วก็เติมเข้าไป ประมาณนี้แล้วก็สตาร์ทน้ำมันก็จะลด น้ำมันก็จะไหลวน ช่วงที่สตาร์ทต้องหมุนพวงมาลัยไป สุดๆด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ครับสุดๆเพื่อจะไล่ ลมไล่น้ำมันเข้าไป แล้วก็มาดูตรงนี้ครับเติมอยู่ในระดับไฮ นี่ก็เป็นการเปลี่ยนน้ำมัน พวงมาลัย power นะครับ โดยตนเองง่ายๆ บางท่านว่าต้องเอาอันนั้นดูต้องไล่ลมไม่เหมือนน้ำมันเบรกนะครับ พอระบบเครื่องยนต์จะปั่นให้มันไล่อากาศไปในตัว กลับมาที่โซล่านี่คือถอดตรงนี้ถอดปลั๊กตรงนี้นะถอดปลั๊กตรงนี้ออก ถอดปลั๊กพอใส่ตรงนี้เข้าไปใส่ตรงนี้เข้าไปปลั๊กอย่าเพิ่งเสียบครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วค่อยมาเสียบตรงนี้ก็จะ ดัน ไฟก็จะปิดนะครับ